ตอนที่ 11 ประกายดาว ความรู้สึกความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเธอเปลี่ยนไปแล้ว แต่ข้อตกลงในสัญญายังคงเดิม วันนี้เขาจึงพาเธอมาจดทะเบียนสมรสตามที่เคยพูดคุยกันไว้ ตอนนี้ในทางกฎหมายเธอคือภรรยาของเขาอย่างถูกต้อง แต่สถานะที่ได้มาตามกฎหมายก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องดูแลเธอถึงเรื่องค่าใช้จ่ายส่วนตัวด้วย เชนิจ่ายเองค่ะ หญิงสาววางมือทับบนหลังมือของเขา กดเบาๆดันลงต่ำกว่าโต๊ะเคาน์เตอร์แคชเชียร์ หลังจากเขายื่นบัตรเครดิตไปตรงหน้าพนักงานเก็บเงิน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะนี่เป็นช็อปแห่งที่3ที่เขาพาเข้ามาเลือกหาซื้อเสื้อผ้าสำหรับใช้ในโอกาสต่างๆ ในห้างสรรพสินค้าใหญ่ ซึ่งเธอก็ค้านแต่แรกอีกเหมือนกัน เพราะเสื้อผ้าที่เตรียมมาจากที่โน่นเพียงพอกับภารกิจออกตามหาแม่แต่เขาก็ยังพาเธอมาซื้อชุดสวยที่เธอมองไม่เห็นโอกาสที่จะได้ใช้สวมใส่ มีไว้ดีกว่าผมไม่อยู่ใครจะพามาดู เขาให้เหตุผลกับเธอแบบนี้เหมือนเธอเป็นเด็กน้อยเลยทีเดียว แถมซื้อเสื้อผ้าของใช้ส่วนตัวของเธอเสร็จเขายังมีแพลนพาเธอไปซื้อของกินเข้าบ้านต่อ ทำเหมือนว่าเขาจะกลับไฮเดนเบิร์กวันพรุ่งนี้เลย พิซซี่น่ะ เสียงอ่อนๆลากยาวของคนตามมาด้วยกันทำให้มุมปากของชายหนุ่มยกยิ้มอีกครั้ง พอดึงมือเธอออกยื่นบัตรเครดิตให้กับพนักงานเรียบร้อยก็วางมือบนหัวคนข้างตัวโยกเบาๆ พอปราบเด็กดื้อได้แล้วเขาก็หันไปทางพนักงานอีกครั้ง และได้ทันเห็นอีกฝ่ายแอบเหลือบตามมองทำหน้าครุ่นคิดสงสัย ก่อนจะหลบตาวูบเมื่อเห็นเขามอง มุมปากของพัชชนกระตุกยิ้ม ชื่อที่เธอตั้งให้คงทำให้คนมองเขาด้วยความสงสัยอีกไม่น้อย แต่เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอก เชนินไม่ซื้ออะไรอีกแล้วนะคะพอแค่นี้แหละ เขาแค่ยิ้ม พีทน่ะ เสียงอ่อนๆของคนยืนอยู่ด้วยกันทำให้เขายิ้มมากขึ้นกว่าเดิมอีกเล็กน้อย แต่สุดท้ายเขาก็จัดได้ครบทุกอย่างตามที่วางแผนมา จนกระทั่งพาเธอเข้าไปนั่งสั่งอาหารในร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดัง ในห้างสรรพสินค้าที่แวะซื้อของกัน ใช่ไหม น้ำเสียงคล้ายไม่แน่ใจลอยมาเข้าหูพัดชน ขณะที่เชิญบูชายังสนใจเมนูอาหารบนโต๊ะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้หันไปมอง จนกระทั่งรู้สึกว่ากำลังตกเป็นเป้าสายตา และมีเสียงเดิมดังขึ้นอีกครั้ง ผมว่าใช่นะ พัดชนเอียงคอเบี่ยงหน้าเล็กน้อย เมื่อจับได้ว่าเสียงนั้นดังมาจากทางด้านหลัง มีหนุ่มหน้าตาดีสองคน ตัวสูงๆพอๆกับเขา ยืนอยู่ข้างโต๊ะที่อยู่คนละแถวกับที่เขานั่งอยู่ แม้ไม่ได้หันไปมองเต็มสองตา แต่ก็พอประเมินได้ว่าทั้งสองกำลังพุ่งเป้ามาที่โต๊ะเขา พัดชนเบนสายตากลับมายังคนที่นั่งอยู่อีกฟากโต๊ะ เชนิด คะ ใช่จริงๆด้วย เสียงดังแทรกเข้ามาที่โต๊ะของบุคคลภายนอกทำให้สองหนุ่มสาวหันไปมองทันที เชนิดคนสวย พัดชนหันมามองหญิงสาวสลับกับมองสองหนุ่มที่กำลังเดินตรงมาที่โต๊ะ รู้จักเหรอ เขาถามก่อนที่ทั้งสองจะมาถึง ไม่ได้ระแวงเรื่องความปลอดภัย เพราะอีกฝ่ายแสดงท่าทีว่ารู้จักเธอ และการแต่งตัวของคนทั้งสอง รวมถึงสถานที่ ก็ไม่มีเหตุผลชวนให้คิดว่าทั้งสองคนเป็นคนร้าย สวัสดีเชนิดคนสวยจำเราสองคนได้ไหม ที่ไฮเดนเบิร์ก คุณผิดใช่ไหมครับ ขณะที่เชิญบูชากำลังนึกทบทวนความทรงจำตามการเท้าความของคนมาทัก หนุ่มอีกคนก็ทักพัดชนด้วยสีหน้าไม่แน่ใจนัก ใช่ครับ ปรีครับ คนมาใหม่แนะนำตัว ก่อนจะเปิดสมุดบันทึกหยิบนามบัตรส่งให้กับชายหนุ่มรุ่นน้อง บริษัทเรารับผลิตโฆษณา แล้วก็มีทำโมเดลลิ่งด้วยครับ ผมเคยพาทีมงานไปถ่ายแบบและถ่ายโฆษณาที่หมื่นไมล์ทะเลรัก 2-3 ครั้งได้ แต่ยังไม่มีโอกาสเจอเจ้าของหมื่นไมล์ทะเลรักสักครั้ง บางทีก็มีงานที่กรุงเทพด้วยครับ ช่วงนั้นอาจจะมาดูงานทางนี้เลยไม่ได้เจอกัน พัชชนตอบกลับอีกฝ่ายหลังจากรับนามบัตรมา นั่นสิครับ อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำหน่อยนะครับ ปรีทำท่านึกขึ้นได้ก่อนแนะนำคนข้างตัวกับหนุ่มรุ่นน้อง นี่ปราดครับ เป็นหุ้นส่วนของผม ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ปราดยิ้มให้กับหนุ่มหล่อที่นั่งอยู่ตรงข้ามสาวสวย ก่อนหน้านี้เราสองคนมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ไฮเดนเบิร์กมาครับ พักที่โรงแรมที่เชนิคนสวยทำงานอยู่ ก็เลยจำได้ ปราดเท้าความกับหญิงสาว หลังจากเห็นอีกฝ่ายยังทำท่านึก แต่ไม่รู้ว่าเชนิดคนสวยจะจำเราสองคนได้หรือเปล่า ปราดมองสาวรุ่นน้องด้วยสายตาล้อเลียน จำได้ค่ะ คิดออกแล้ว แต่ไม่มีจังหวะแทรกบอก หญิงสาวเอ่ยยิ้มยิ้ม สองหนุ่มหล่อคือคนที่ยื่นนามบัตรให้กับเธอ และเคยชวนเธอมาทำงานที่เมืองไทย แม้จะถูกอัธยาศัยคนทั้งคู่ แต่ในเวลานั้น พวกเขาก็ยังเป็นคนแปลกหน้า ส่วนเธอก็ยังไม่รู้จักใคร จึงได้แต่รับนามบัตรเอาไว้ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้ว เพราะเธอไม่ได้สนใจในตอนแรก ไม่คิดว่าจะได้เจอเชนิดที่นี่ มาเที่ยวเหรอครับ ปรีถามบ้าง มาธุระค่ะ ขอเสียมารยาทถามนิดนึงนะครับ ปรีเกริ่นอย่างมีเป้าประสงค์ จะอยู่ที่ไทยอีกนานไหมครับ ปราดปลายตาไปมองคนรักยิ้มบางๆ คุณปรีไวเสมอ ตอนนี้ยังไม่แน่นอนค่ะแต่ก็คงสักระยะหนึ่ง เชิญนั่งก่อนไหมครับ เห็นท่าทีของทั้งสองคนพัชชนก็ตัดสินใจชวนร่วมโต๊ะ มีธุระที่ไหนต่อหรือเปล่าครับ ไม่มีครับเพิ่งคุยงานกับลูกค้าเสร็จก็เลยมาหาอะไรกินกันปรีตอบรับอย่างรวดเร็ว นี่เป็นโอกาสดีมากๆสำหรับเขา แม้จะยังไม่ทราบว่าสาวลูกครึ่งคนสวยมาทำอะไรที่นี่ก็ตาม แล้วที่น่าสนใจมากๆคือ มากับหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีมีฐานะชาติตระกูลด้วยนี่แหละ งั้นเราสองคนไม่เกรงใจนะครับ ปราดสบจังหวะตอบรับคำชวนของชายหนุ่ม พอเจ้าของโต๊ะยืนยันให้ร่วมโต๊ะและลุกขึ้นจากที่นั่งของตัวเองย้ายไปนั่งกับสาวสวยทั้งสองคนก็เข้าไปนั่งแทนที่ทันที เรากำลังเลือกเมนูกันอยู่สั่งได้ตามสบายเลยนะครับ พัชชนบอกกับสองหนุ่มหลังจากพนักงานเอาเมนูอาหารมาส่งให้ที่โต๊ะ พิซซี่ หืม พัชชนครางรับเสียงเบาในลำคอขณะที่สายตายังกวาดมองเมนูอาหารในมือ ชื่อที่เรียกเสียงขานรับถือเป็นปกติธรรมดาของสองหนุ่มสาว แต่ไม่ใช่กับสองหนุ่มหล่อ ปราดเกือบทำเมนูหลุดมือจนปรีต้องรีบคว้าเอาไว้ ก่อนที่มันจะหล่นลงบนโต๊ะให้สองหนุ่มสาวหันมามอง พิซซี่ ปรีกับปราดมองตากัน ใช่หรอครับ คำถามนั้นไม่มีเสียงออกมาจากปากของปราดแต่ปรีก็อ่านปากของอีกฝ่ายออก หนุ่มหล่อลุกตีอินเตอร์อมยิ้ม อดขำคนรักไม่ได้ อันนี้อร่อยไหมคะ เสียงของหญิงสาวคนเดียวในโต๊ะทำให้สามหนุ่มเบนสายตาไปหยุดที่สาวสวยพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ลองดู พัชชนตอบยิ้มยิ้มหัวเราะเบาๆตอนคนถามทำปากยื่นใส่ จะได้รู้ไง เขาว่าแล้วก็หันมาดูเมนูในมือตัวเองต่อ ครู่เดียวก็หันไปหาคนข้างตัว ยกเมนูในมือให้หญิงสาวดู เดี๋ยวสั่งนี้ให้ลอง เขางอด้วยของกินหลังจากได้แกล้งเธอพอทุกคนเลือกเมนูของตัวเองได้แล้วพัชชนก็เลือกพนักงานมารับออเดอร์ เชนิดยังจำที่เราคุยกันได้ไหม ปรีเกริ่นขึ้นอีกครั้ง ที่ผมกับคุณปรีเคยชวนมาทำงานด้วยกัน ปราดเสริมคนรักทันที งานอะไรเหรอครับ พัชชนถามขึ้นก่อนที่เชิญบูชาจะตอบคำถามของสองหนุ่ม ถ่ายแบบถ่ายโฆษณาครับ หรือว่าถ้ามีจังหวะดีๆอาจจะได้เป็นนักแสดงด้วย ปราดเขามี connection เยอะเพราะเขาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของนักแสดงหลายคน อย่างเช่นนี้คนสวยของเรานี่ไปได้สวยเลยแน่นอนครับ ตอนเห็นครั้งแรกที่ไฮเดนเบิร์กสะดุดตาผมมากเลย จนอดเข้าไปจีบมาร่วมงานไม่ได้ แต่ก็กินแห้วกัน ปรีเสริมหัวเราะเบาๆกับคนรัก เดี๋ยวจีบใหม่ ปราดตอบคนรักก่อนจะหันไปมองสองหนุ่มสาว บริษัทคุณปรีเพิ่งต่อสัญญากับบริษัทผลิตบรันดีที่รับทำโฆษณาให้มา5 ปีแล้วครับ ตอนนี้กำลังหานางแบบสำหรับโฆษณาชุดใหม่อยู่พอดี สเปคที่ลูกค้า request มาใช่เชนิคนสวยของเราทุกอย่างเลย ถ้าไม่ติดอะไรคุณพีชช่วยพิจารณาด้วยนะครับ ปราดเลือกที่จะพูดกับชายหนุ่มหลังจากดูท่าทีแล้วเห็นว่าอีกฝ่ายน่าจะมีส่วนสำคัญกับการตัดสินใจของหญิงสาวที่นั่งอยู่ติดกัน ถ้าใช้เวลาไม่นานเชนิก็อยากลองทำดูนะคะ เชิญบูชาบอกกับสองหนุ่มก่อนจะหันมาหาคนข้างตัว ทราบดีว่าตอนนี้เธอไม่สามารถตัดสินใจอะไรโดยพลการได้ พิซซี่ว่าไงคะ ชื่อที่หญิงสาวเรียกหนุ่มข้างตัวทำให้สองหนุ่มหันไปมองตากันอย่างอดไม่ได้อีกครั้ง จะไปทำงานเขาพักมากกว่าไหม พัดชนกระเซ้า บางทีงานอาจจะทำให้เธอไม่เหงาจนเกินไป เพราะเรื่องตามหาแม่ของเธอเขาเตรียมคนคอยช่วยไว้ส่วนหนึ่งแล้ว ถ้าเป็นห่วงเรื่องนี้สบายใจได้เลยครับ ปรีรับประกัน เรามีทีมงานมืออาชีพคอยดูแลจัดการทุกอย่างให้ครับ พออีกฝ่ายรับประกันแข่งขันภายใต้ท่าทีสุภาพ พัชชนก็หันไปมองคนนั่งอยู่ติดกันอีกครั้ง แน่ใจว่าอยากทำ เชนิดอยากลองค่ะ ชายหนุ่มทำหน้าครุ่นคิดขณะที่อีก3 คนทำหน้าลุ้นรอคำตอบ โอเค เขาตอบรับในที่สุด นั่นทำให้คนทั้งสามยิ้มกว้างสุดปากเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อนนะครับ พัชชนพูดกับสองหนุ่ม ได้เลยครับถ้าสะดวกพรุ่งนี้ผมให้คนเอาไปส่งให้เลย หลังจากดูแล้วเราค่อยนัดคุยกันอีกทีก็ได้ครับ พอคุยกันได้บทสรุปที่น่าพอใจ ปรีก็เอ่ยปากกับหนุ่มรุ่นน้องขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงอาหารมื้อนี้โดยไม่ลังเล ขณะที่พัชชนก็ไม่ได้ขัดศรัทธาเพราะเห็นว่าสองหนุ่มพอจะคบได้ และไม่น่าจะมีพิษมีภัยกับสาวน้อยของตัวเอง แต่ที่สำคัญกว่าอะไรทั้งหมดก็คือ ทั้งคู่ไม่มีวันจีบผู้หญิงของเขาแน่ๆผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นก็มีคำตอบมาจากลูกค้า สรุปว่าลูกค้าเลือกเธอเป็นนางแบบโฆษณาจริงๆ และการถ่ายทำก็จะเริ่มในเดือนหน้า เสียดายว่าตอนนั้นเขาต้องกลับไปที่ไฮเดนเบิร์กแล้ว และเวลาที่เหลืออีกไม่กี่วันที่จะได้อยู่ด้วยกันเขาเลยเลือกพาเธอมาพักที่เกาะ ว้าว นั่นใช่ไหมคะหมื่นไมล์ทะเลรัก เห็นป้ายสีขาวโดดเด่นสลักชื่อโรงแรมหรูท่ามกลางสีเขียวของใบไม้แวดล้อมแต่ไกล ขณะเรือแล่นเข้าใกล้เกาะหญิงสาวก็หันไปถามคนขับเรือด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นปิดไม่อยู่ ใช่ ชื่อเพราะมากเลยค่ะใครเป็นคนตั้งคะ พี่ช้าง พี่ชายคนโตของเขาเธอจำได้ เพราะเขาเล่าให้ฟังว่ามีพี่น้องทั้งหมด4 คน รวมตัวเขาด้วยก็เป็น5และเขาก็บอกว่าแต่ละคนชื่ออะไรบ้าง แล้วเธอก็หวังว่าจะได้พบกับทุกคนสักวัน เชนิดเดาว่าจะต้องเป็นคนโรแมนติกมากๆเลย นึกถึงหน้าพี่ชายกับคำว่าโรแมนติก พรรษชลก็ยิ้มขำๆ ถ้าพี่ชายเขาโรแมนติก ฝ่ายนั้นก็คงไม่โสดมาจนถึงทุกวันนี้หรอก เดี๋ยวเรือจะเข้าจอดแล้วมานั่งดีๆมา เชิญบูชาหันไปมองคนขับเรืออีกครั้ง ทำหน้างงอยู่เสี้ยววินาทีก่อนจะเข้าใจคำพูดของเขา ที่เธองงก็เพราะเขาล้ามือจากพวงมาลัยยื่นมือมาหาเธอนี่แหละ แต่ว่าสายตาของเขาก็ดึงขาเธอก้าวเข้าไปหาเขาทันทีเช่นกัน นั่งดีๆก็คือการนั่งบนตักเขานั่นแหละ ตั้งแต่พากันขึ้นมาบนเรือและเขาเข้านั่งประจำที่คนขับหลังสั่งให้พนักงานของเขาไปเป็นผู้โดยสารอยู่ท้ายเรือ ที่นั่งของเธอก็คือตักของเขาและเขาจะยอมให้เธอลุกจากตักชั่วคราวช่วงที่มีวิวสวยและเธอขอลุกไปดูเท่านั้น บนตักพิซซี่ปลอดภัยที่สุดใช่ไหม เธออดล้อไม่ได้หลังจากเข้าไปแทรกตัวนั่งลงตรงกลางระหว่างคนขับกับพวงมาลัย และเขาก็ให้จูบยืนยันความปลอดภัยในทันที ในขณะที่ความเร็วของการแล่นเรือลดลงจนเธอรู้สึกได้ อีก4 วันต้องเดินทางไม่รู้ใครจะตายก่อนกัน ตายเพราะความทรมานแล้วโหยหากันและกัน เชนิดนี้แหละพชนหัวเราะรดเรียวปากอิ่มเต็ม เพราะคุยกันเรื่องนี้กันทุกวัน ก็เลยรู้กันเป็นอย่างดี ส่วนเธอก็ไม่ยอมให้เขาชนะเลยทั้งที่เขานี่แหละอาการหนักกว่าเธอ เธอช่างพูดส่วนเขาเน้นการกระทำ นี่คงจะอธิบายความเป็นเขากับเธอได้ดีที่สุดในเวลานี้ จูบผ่านจอก็คงไม่เหมือนจูบกันแบบนี้ คนอายุน้อยกว่าจูบปากเขาติดๆกัน จนคนถูกจูบหลุดเสียงหัวเราะออกมา เบบีว่าไหม เขายังไม่ทันได้ตอบ ริมฝีปากอวบอิ่มสีแดงสดด้วยวัยสาวสะพรั่งก็เข้ามาปิดปากมอบจูบดุดดื่มที่ไม่ใช่จูบของเด็กน้อยจนเขาหลุดเสียงครางออกมาจากลำคอ ให้ตายเถอะ ก็เธอน่ารักแบบนี้ไง คนจะตายก่อนก็คงเป็นเขานี่แหละ ตอนนี้ในหัวเขาไม่ได้มีแค่แผนงานที่จะต้องจัดการให้เสร็จโดยเร็วที่สุดแล้ว แต่ยังมีแผนการเดินทางแทรกเข้ามาด้วย เขาจะต้องกลับมาบ้านบ่อยแค่ไหน ความคิดถึงความปรารถนาในตัวเธอถึงจะทุเลาเบาบางลงไปบ้าง นี่เขายังคิดไม่ตกเลย คงต้องมากกว่าจูบ จะหายคิดถึงใช่ไหมคะ เขาส่ายหน้า ขณะที่สายตาวาววับของคนถามก็ทำให้เขาอดยิ้มไม่ได้ เอา อาจจะพอให้ช่วยทุเลาได้ เขาจูบเรียวปากอิ่มด้วยความมันเคี้ยวก่อนจะตัดบทเมื่อเรือเข้าใกล้ฝั่ง เดี๋ยวสอน รักฮันนี่ตรงนี้แหละพชนหัวเราะสั้นๆ เมียมดูดริมฝีปากอวบอิ่มเต็มอารมณ์รักก่อนจะคืนอิสระให้กับคนบนตัก ปล่อยให้เธอหันหน้ากลับไปทางพื้นทะเลกว้างขณะที่เขาพาเรือเข้าจอดเทียบท่าเรือส่วนตัว จะพักที่โรงแรมหรือว่าที่บ้าน ด้วยเวลาที่มีจำกัด ชายหนุ่มจึงให้คนมาด้วยกันเป็นฝ่ายเลือกหลังจากรถกอล์ฟจอดลงหน้าสำนักงาน แล้วแต่ค่ะเบบีนอนไหนเชนิดนอนนั่นแหละ พรรษชลยกมือขึ้นวางบนหัวคนข้างตัว ยกเบาๆด้วยความเอ็นดูสุดหัวใจ แต่เบบีต้องทำงานนี่ เห็นอีกฝ่ายทำหน้าตื่นเหมือนเพิ่งนึกขึ้นได้ คิ้วเข้มคมของเจ้าของโรงแรมก็เลิกขึ้นเล็กน้อย ที่ไหนใกล้ออฟฟิศกว่ากันคะ โรงแรมครับ เขายังไม่เข้าใจที่เธอต้องการสื่อ งั้นพักโรงแรมนะคะ พออีกฝ่ายเปลี่ยนใจปุบปับหนุ่มหล่อก็อดทำหน้าสงสัยไม่ได้ จะได้อยู่ใกล้กันตอนพีซี่ไปทำงานไงคะ พรรษชลหัวเราะถูกใจ โอเค งั้นนอนโรงแรมกัน เขามีเวลาอยู่ที่นี่แค่3 คืน หลังจากนั้นต้องกลับกรุงเทพและเตรียมบินไปที่โน่น คุณพีทสวัสดีครับ เสียงเรียกกับเสียงทักทายของผู้มาใหม่ ทำให้ทั้งสองหันไปหาเจ้าของเสียงทันที เด็กไม่ได้ไปรอรับที่ท่าเรือแล้วครับถึงได้ขับรถมาเอง ไปแต่ผมอยากขับเอง ชายหนุ่มบอกกับผู้จัดการวัย30กลางด้วยน้ำเสียงสบายๆ เข็มทิศเป็นคนพื้นที่ทำงานอยู่ที่หมื่นไมล์ทะเลรักตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเข้ามาดูแลบริหารที่นี่เต็มตัว ส่วนครอบครัวของหนุ่มรุ่นพี่ก็ทำงานกับคุณตาของเขาตั้งแต่ตอนมาบุกเบิกที่นี่แรกๆ อีกฝ่ายจึงเป็นเหมือนเพื่อน เหมือนพี่มากกว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกจ้าง พอดีมีคนมาด้วยก็เลยอยากขับรถให้เขานั่ง เข็มทิศมองสาวสวยด้วยความสนใจมากขึ้น แน่นอนว่าเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นี่เชนิสคนพิเศษของผม ได้ยินคำว่าคนพิเศษผู้จัดการหนุ่มของหมื่นไมล์ทะเลรักก็ถึงกับอดแปลกใจไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเก็บความแปลกใจไว้ภายใต้ใบหน้ายิ้มแย้มเป็นมิตร จะไม่ให้เขาแปลกใจได้อย่างไร นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเห็นสาวสวยมากับเจ้านาย แต่ทุกคนไม่เคยได้รับการแนะนำว่าเป็นคนพิเศษ ที่สำคัญ ยังดูเด็กอยู่มากด้วยนี่สิ หวังว่าเจ้านายของเขาคงไม่ได้ไปฉุดเด็กนักเรียนมาจากรั้วโรงเรียนที่ไหนสักแห่งหรอกนะ สวัสดีค่ะ โอ้ เข็มทิศอุทานด้วยน้ำเสียงตกใจก่อนจะลนลานยกมือรับไหว้เพราะไม่คิดว่าสาวสวยซึ่งมองอย่างไรก็ไม่ใช่คนไทย 100% จะยกมือไหว้เขา ไม่ต้องไหว้ก็ได้ครับผมเป็นลูกน้องของคุณพีทครับ มุมปากของพรรษชลยกยิ้มบางๆ นึกขำท่าทีของอีกฝ่ายเพราะเจ้าตัวดูจะตกใจจริงๆทั้งที่ปกติจะเป็นคนคุมสติได้ทุกสถานการณ์ พี่เข้มเป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่คอยดูแลงานแทนผม เดี๋ยวถ้าหางานทำไม่ได้เชนนี้จะมาขอสมัครงานกับพี่เข้มนะคะ เชิญบูชาหยอกอีกฝ่ายเรียกหนุ่มรุ่นพี่ว่าพี่ตามคนข้างตัว คงต้องผ่านด่านคุณพีทก่อนแล้วครับ เข็มทิศตอบกลับยิ้มยิ้มเริ่มถูกอัธยาศัยสาวน้อย เพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนของเจ้านายแม้แต่คนเดียวจะสนใจคุยกับพนักงานอย่างพวกเขา เดี๋ยวเรื่องนั้นค่อยคุยกัน พัชชนผสมโรงไปด้วยขำๆก่อนจะถามหาคนสนิท ซองอยู่หรือเปล่าครับ พาลูกค้าไปดำน้ำครับ พัชชนพยักหน้าไม่ได้ถามถึงรายละเอียดเพิ่มเพราะทราบเวลาของการออกทริปในแต่ละครั้งอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ห้องพูลสวีทฝั่งโอเชียนวิวของเราว่างอยู่หรือเปล่าครับ ว่างครับลูกค้าจะเข้าพักอีกทีอาทิตย์หน้า คุณพี่จะจองไว้ให้คนรู้จักหรือเปล่าครับ ให้คนนี้แหละ พัชชนบุยหน้าไปที่คนข้างตัว หมื่นไมล์ทะเลรักเป็นโครงการบ้านพักตากอากาศและโรงแรมหรูระดับ5ดาวสไตล์พูลวิลล่า ลูกค้าของที่นี่เกินครึ่งเป็นชาวต่างชาติซึ่งเวลามาพักทีก็จะจองห้องยาวเป็นเดือนเลย อ๋อได้ครับ เข็มทิศตอบรับไม่ได้สงสัยอะไรเพราะไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนได้เข้าไปอยู่ในบ้านพักส่วนตัวของครอบครัวเจ้านายอยู่แล้ว เพราะที่นั่นมีแต่ตัวจริงเท่านั้นที่ได้เข้าไปเหยียบ งั้นผมให้เด็กเอากระเป๋าไปเก็บที่ห้องเลยนะครับ ส่วนที่บ้านพักผมก็ให้คนไปทำความสะอาดไว้แล้ว คุณเพียรให้ผมเตรียมอะไรเพิ่มไหมครับ ถึงจะไม่เคยพาสาวคนไหนไปนอนที่บ้านพักตากอากาศของครอบครัว แต่เรื่อง take care บรรดาสาวๆที่เคยพามาด้วยก็ไม่เคยขาดตกบกพร่อง เพราะแบบนี้จึงมีผู้หญิงมากมายพยายามทำทุกวิธีเพื่อเข้ามาทำความรู้จักกับพัชชน มื้อเย็นให้เขาจัดโต๊ะดินเนอร์ที่ริมสระที่ห้องพูลสวีทให้ด้วยก็แล้วกันครับ แล้วก็ให้แม่บ้านไปเอาเสื้อผ้าที่บ้านมาให้ผมสัก3 ชุด ผมจะนอนที่นี่ ได้ยินอีกฝ่ายบอกว่าจะนอนที่นี่ ซึ่งหมายถึงห้องพูลสวีทแน่นอนเข็มทิศก็ทำหน้าแปลกใจอีกรอบ ไม่ใช่ว่าคนเป็นเจ้านายไม่เคยทิ้งเตียงนอนที่บ้านมานอนกับหญิงสาวที่พามาด้วย แต่สั่งให้คนไปเก็บเสื้อผ้ามาค้างกับสาวที่โรงแรมนี่เพิ่งจะเกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งแรก หรือว่าคนนี้จะเป็นตัวจริง เข็มทิศยังสงสัย ถ้าเป็นตัวจริง ทำไมไม่พาไปนอนที่บ้าน เพราะตอนที่คุณเชิญขวัญพาคนรักมาพักผ่อนที่นี่ ก็ไปอยู่ที่บ้านพักกัน ตอนนั้นพนักงานที่เป็นแฟนปีศาจแดงดีใจกันยกใหญ่ ที่นักฟุตบอลคนดังของพรีเมียร์ลีกมาให้เห็นตัวเป็นๆ แล้วความเป็นกันเองของอีกฝ่ายก็ทำให้พนักงานที่นี่รักราชสีห์เหมือนเจ้านายอีกคนจนถึงทุกวันนี้ ได้ครับผมจะจัดการให้เลย เดี๋ยวผมเข้าออฟฟิศก่อน ส่วนเรื่องนินไปคุยกันที่นั่นก็แล้วกัน ได้ครับ สั่งงานเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะรีบตามไปครับ เข็มทิศตอบรับก่อนจะขอตัวไปสั่งงานลูกน้อง ไปออฟฟิศกับผมก่อนหรือว่าจะไปรอที่ห้องพักเลย คล้อยหลังผู้จัดการพัชชนก็ถามกับคนข้างตัวบ้าง ไปกับเบบีสิคะ อยากเห็นห้องทำงานของคนเก่ง คนได้คำชมยิ้มกว้างทีเดียว พอปลายตามองรอบๆบริเวณเราไม่เห็นใครก็ดึงสาวน้อยเข้าแนบตัวประทับจูบดูดดื่มอย่างไม่คิดหักห้ามใจ เคลียร์งานเสร็จแล้วจะไม่ให้ออกจากห้องนอนเลยเนี่ย เชิญบูชาหัวเราะ เธอไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะ ชอบด้วย หญิงสาวเดินตามการจูงมือของอีกฝ่ายเข้าไปในสำนักงาน ห้องนี้ล่ะคะ เธอถาม สีหน้าตื่นเต้น เมื่อเห็นวิวทะเลหลังโต๊ะทำงานตัวใหญ่ ใช่ วิวห้องทำงานสวยมากๆเลยค่ะ ทะเลก็สวย พออีกฝ่ายปล่อยมือเขาเดินไปเกาะกระจกมองทะเลด้วยท่าทีตื่นตาตื่นใจ พรรษชลก็อดยิ้มไม่ได้อีกครั้ง หิวไหม เดี๋ยวผมให้เขาเอาของว่างมาให้ เชิญบูชาละสายตาจากผืนทะเลสีฟ้าครามเบื้องหน้า หันกลับไปหาเจ้าของห้อง ส่ายหน้าปฏิเสธ ไม่ค่ะ ได้ยินว่าตอนเย็นจะมีคนเลี้ยงดินเนอร์ เดี๋ยวเชนิดจะจัดหนักตอนนั้น อย่าลืมให้รางวัลด้วย เขาแกล้งทวง พออีกฝ่ายยื่นปากน้อยๆกลับมาอย่างรู้กัน ก็หัวเราะเบาๆ ซึ่งเป็นจังหวะที่ประตูถูกเคาะจากคนที่อยู่ข้างนอกพอดี เชิญครับ นินมาด้วยนะครับคุณพิษ เข็มทิศรายงานให้เจ้านายทราบ ทันทีที่เข้ามาในห้อง ตอนนี้อยู่ที่ไหน พรรษชลถาม เดินนำอีกฝ่ายไปที่โต๊ะทำงาน เชนนี้ต้องออกไปก่อนหรือเปล่าคะ เชิญบูชาถามเขาอย่างไม่แน่ใจ เมื่อคิดว่าเขาอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวในการคุยงานกับลูกน้อง ไม่เป็นไร ไปนั่งรอที่โซฟาไปครับ พรรษชลบอกกับหญิงสาว แล้วหันไปบอกเข็มทิศนั่งลงที่เก้าอี้หน้าโต๊ะทำงาน ตอนเขาโทรมาบอกเข็มทิศว่าจะมาที่เกาะ เข็มทิศได้เล่าปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อ3 วันก่อนให้เขาฟัง ว่าพนักงานต้อนรับของหมื่นไมล์ทะเลรักแอบไปนอนกับแขกชาวต่างชาติ และถูกแฟนสาวของฝ่ายชายที่เดินทางมาสมทบในภายหลังจับได้คาหนังคาเขา ขณะที่พนักงานของเขากำลังมีอะไรกับฝ่ายชายบนเตียง ทั้งที่ฝ่ายหญิงตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์แฟนหนุ่ม และลงทุนเลื่อนวันเดินทางเร็วขึ้นจากกำหนดเดิม และฝ่ายหญิงก็ยื่นคำขาดให้ไล่นารีออกจากงานทันที หลังทราบว่าอีกฝ่ายเป็นพนักงานต้อนรับของที่นี่ เข็มทิศเองก็ตัดสินความผิดของนารีด้วยการให้ออกทันที เพราะบริษัทมีกฎอยู่แล้ว แต่ว่านารีก็ขอโอกาส ไม่ยอมขึ้นฝั่ง และขอทำงานต่อด้วยเหตุผลว่าที่บ้านกำลังเดือดร้อน ต้องใช้เงิน เพราะแม่กับพ่อกำลังไม่สบาย และกำลังเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล พอทราบว่าเขาจะมา เข็มทิศก็เลยอยากให้เขาพิจารณาเรื่องนี้อีกที หลังจากนารีไม่ยอมออกไปจากเกาะ และยืนยันว่าจะปักหลักรอจนกว่าจะได้คุยกับเขา ถ้าอีกฝ่ายไม่ทำงานด้วยกันมาหลายปี และที่บ้านไม่เดือดร้อนอย่างตอนนี้ เขาก็คงยืนยันตามการตัดสินใจของเข็มทิศ เพราะกฎมีอยู่แล้ว อยู่ที่ห้องพักของฝ่ายทำความสะอาดครับ แล้วพ่อแม่ไม่สบายจริงไหม พี่เข้มได้ให้คนเช็คดูหรือยัง เช็คแล้วครับ ป่วยจริง ท่าทางจะลำบากกันด้วย เพราะน้องอีก2 คนของนินก็ยังเรียนอยู่ นินก็เลยเป็นคนเดียวที่หารายได้เข้าบ้านในตอนนี้ ที่ไปนอนกับแขก เพราะเรื่องเงินหรือเปล่า สีหน้าของชายหนุ่มเคร่งขรึมขึ้นกว่าปกติตอนเอ่ยถามประโยคดังกล่าว เขาไม่อยากกล่าวหา และไม่ชอบเลยที่มีเรื่องทำนองนี้เกิดขึ้นในบริษัท เพราะจะทำให้โรงแรมถูกพูดถึงในทางไม่ดี และกระทบกับชื่อเสียงของโรงแรมแน่นอน ผมไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลยครับ เข็มทิศยอมรับตรงๆ แต่ถ้าเป็นเรื่องเงิน เราก็มีสวัสดิการเงินกู้พนักงานอยู่ ก็ไม่เห็นเขายื่นเรื่องขอกู้นะครับ งั้นคงชอบพอถูกใจกัน พรรษชลถอนหายใจหนักกับบทสรุปนั้น แต่ถึงยังไงก็ไม่ควรมาทำอะไรกันที่นี่ในเมื่อรู้กฎดีอยู่แล้ว ใช่ครับ เขาเองก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพราะไม่มีใครคาดคิดสักคนว่าพนักงานต้อนรับของโรงแรมจะไปนอนกับแขกที่ห้องพักหลังออกกะ จนถูกแฟนของฝ่ายชายจับได้คาหนังคาเขา แล้วท่าทีของลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ ดีกันแล้วครับ ฝ่ายชายใช้เวลาง้ออยู่2 วัน วันนี้เห็นไปดำน้ำด้วยกันแล้ว แล้วจองห้องไว้นานไหมครับ1 เดือนครับแต่เมื่อเช้าฝ่ายหญิงมีเปรยกับผมว่าอาจจะอยู่ต่อเพราะชอบบรรยากาศที่นี่ พรรษชลพยักหน้า แต่ก็มีเหน็บในตอนท้ายนะครับว่าถ้าไม่เกิดเรื่องขึ้นจะแฮปปี้กว่านี้ และหวังว่าจะไม่เห็นหน้านินที่นี่อีก เขาคิดว่าการตัดสินใจอยู่ต่อของอีกฝ่ายก็เพราะจะเอาคืนนารีด้วย และจุดประสงค์หนึ่งก็คือต้องการให้นารีตกงาน ธรรมดาแหละของเขาเขาก็ต้องหวง แล้วนินอยู่ที่บ้านพักตั้งแต่เกิดเรื่องเลยเหรอ ใช่ครับ ที่นารีไม่ยอมกลับขึ้นฝั่งส่วนหนึ่งก็เพราะยังหวังว่าจะได้อยู่ทำงานต่อ เพราะพนักงานทุกคนของหมื่นไม้ทะเลรักต่างทราบกันดีว่าพรรษชลเป็นคนอย่างไร แม้จะไม่ใช่คนพูดมากและดูเคร่งขรึมไปบ้าง แต่โดยเนื้อแท้แล้วเจ้านายหนุ่มของพวกเขาเป็นคนมีน้ำใจ และเข้าอกเข้าใจพนักงานในความดูแลเป็นอย่างมาก ในเรื่องของเงินเดือนโบนัสตลอดจนสวัสดิการต่างๆก็ดีมากจนไม่มีพนักงานคนไหนอยากลาออก ถ้าให้ไปช่วยงานในครัวเขาจะยอมไหม พรรษชลตัดสินใจในที่สุด ต้องถามเจ้าตัวดูครับ งั้นไปเรียกมาถามเลย ถ้าไม่ทำก็คงช่วยอะไรไม่ได้ จะให้ไปทำหน้าที่อื่นก็ยากแล้วเกิดไปเจอลูกค้าที่มีปัญหากัน มันจะเสียกันหมด งั้นเดี๋ยวผมไปตามมาถามเลยนะครับ โทรไปก็ได้ครับพี่เข้มไม่ต้องไปเองหรอก พรรษชลบอกก่อนที่อีกฝ่ายจะลุกจากเก้าอี้ ขณะที่มือผลักโทรศัพท์ทำงานบนโต๊ะไปให้อีกฝ่ายใช้ ซึ่งเข็มทิศก็ยกหูโทรศัพท์ขึ้นโทรไปสั่งให้นารีมาพบเจ้านายที่ห้องทำงานทันที